สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider GEATS DX Beat RAISE BUCKLE Shuudaika Version ก็เรียกว่าเป็นธรรมเนียมทุกปีที่เพลงเปิดของ Kamen Rider จะต้องมีเวอร์ชันที่มาพร้อมกับของเล่น ซึ่งคราวนี้ก็เรียกว่ามาแปลกกันเลย เพราะไม่ใช่การย้อมไอเทมของพระเอก แต่เป็นไอเทมของ Kamen Rider NA-GO อย่าง Beat Raise Buckle ที่เรียกว่าก็ดูเข้ากันกว่า แต่หากจะไปใช้ Magnum หรือ Boost นะครับ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ก็มาเริ่มดูกันที่ของแถมกับแผ่นภาพหน้าปกซิงเกิลรูปแบบจัมโบ้สำหรับตัวแผ่นภาพนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเว็บนะครับ ว่าเว็บไหนจะแถมมาด้วย ในส่วนของหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider GEATS แล้วก็ Beat Raise Buckle Shuudaika Version ด้านข้าง และด้านหลังก็คือ ซี ดี เพลงเปิดของเรื่องนี้ Trust Last ที่ร้องโดยคุณโคดะคุมิกับวงโชนันโนะคาเซ ในส่วนของแผ่นซีดีด้านหน้า แล้วก็ด้านใน booklet ในซิงเกิลนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง เพลง เพลงแรกก็คือเพลงเปิด Trust Last Change My Future เพลงประกอบของ Kamen Rider GEATS Revice Movie Battle Royale ส่วนที่เหลือก็จะเป็น Trust Last เวอร์ชัน ที วี Size Trust Last แบบ Instrumental Change My Future แบบ Instrumental และ Trust Last ที วี Size Instrumental และในส่วนของกล่องด้านหลัง และนี่คือ Beat Raise Buckle Shuudaika Version ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เพราะมีลักษณะเหมือนกับ Beat Raise Buckle แต่เปลี่ยนสีเป็นสีขาวเท่านั้น รายละเอียดด้านหลัง และลวดลายของ Raise Buckle ก็จะเป็นโลโก้ของคุณโคดะคุมิ และวงโชนันโนะคาเซ ลูกเล่นก็ยังคงเหมือนกับ Beat Raise Buckle สามารถหมุนแผ่นดิส แล้วก็กดปุ่มบนคีย์บอร์ดได้ แล้วก็มาลองเทียบกับ Beat Raise Buckle กันดู ในส่วนของพินก็เป็นรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มาลองฟังเสียงกันดูบ้าง เมื่อกดปุ่มก็จะเป็นการเล่นเพลงเปิด Trust Last และการกดคีย์บอร์ดก็ยังคงมีเสียงเหมือนกับ Beat Raise Buckle แล้วก็ไปลองเล่นกับเข็มขัดกันดูเลย ก็จะมีเสียงเหมือนกับ Beat Raise Buckle เพราะมีรูปแบบพินเหมือนกัน และในส่วนของท่าไม้ตาย แล้วก็มาลองเล่นกับ buckle อื่นๆกันดูบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับกับลูกเล่นของ DX Beadless Buckle Shuudaika Version ซึ่งก็มีลูกเล่นเหมือนกับไอเทมประจำซิงเกิลเพลงเปิดอื่นๆ ส่วนตัวผมว่าตอนของ Revise ทำออกมาได้ว้าวกว่านะครับ ก็คงเป็นเพราะคุณคิมุระซูบารุผู้ให้เสียงภาค Vice ก็เป็นหนึ่งในคนร้องเพลงเปิดด้วย ก็เลยใส่ลูกเล่นมากันได้เยอะ พอมาอันนี้กลับไปเป็นแบบเดิม ก็เลยแอบรู้สึกเฉยๆอยู่น้อยๆ แต่ผมก็ชอบสีของ Beadless Buckle ที่ทำออกมาเป็นสีขาว ก็ดูแปลกตากันดี ชิ้นนี้ผมว่าน่าจะหากันไม่ยากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามร้านประจำกันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ